สวัสดีค่ะ isuzu d-max นะคะ เครื่องยนต์ ไดเร็ค สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ รถกระบะมือสองปี ศูนย์สาม ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ ในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เชื้อเพลิงดีเซล กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ แอร์เย็น คัสซีสวย หน้าตาแบบเดิมๆค่ะ สีสันรอบคันไม่สวยนะคะ สีสันนี่ตีอาบน้ำไปได้เลยนะคะ เล่มชุดโอนครบเลยค่ะ รถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ มาพร้อมคอกสแตนเลสด้วยนะคะ ใช้งานกันได้สบายๆค่ะทุกท่าน มีตำหนิภายนอกนิดหน่อยนะคะ ตามรูปเลยนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ดีเซล หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สนใจดูรถได้ที่บ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปด้วยค่ะ สนใจยังไงติดต่อนัดไปดูรถไปทดลองขับได้เลยนะคะ อย่าลืมโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า ก่อนจากการฝากกดไลค์ กดติดตามหรือคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ